พื้นที่บางแห่งก็ไม่แข่งขันก็มีบางแห่งที่ว่านายกคันเดียวนะแต่ของหลายๆที่ที่มีการแข่งขันสูงนะครับเช่นเทศบาลนครระยองซึ่งมี3ทีมเทศบาลบ้านฉางก็3ทีม4ทีมนะครับ แล้วก็หลายแห่งที่มีการแข่งขันที่สูงอันนี้ก็น่าจับตามองนะครับว่าเรา อาจจะมีการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่อย่างไรก็เป็นที่เฝ้าจับตาว่าเพราะว่าการเทศบาลนครเนี่ยเป็นเทศบาลที่ใหญ่แล้วก็เทศบาลที่ คนที่มีความรู้ความสามารถมาขันอาสามารับใช้ประชาชนพื้นที่นะครับซึ่งประชาชนก็ต้องเลือกตัวแทนของเขานะครับ ทำหน้าที่เหมือนกันนะฮะว่าให้พัฒนาบ้านเมืองให้ได้เช่นมีโครงการใหม่ๆของเทศบาลนครไม่ก็เป็นเทศบาลนครมาบพุธเนี่ยซึ่งเป็นเทศบาลที่ยกฐานะขึ้นใหม่ ก็อยากให้พัฒนาทางที่ดีก็นายกเก่าก็แข่งนายกใหม่ก็มานะครับอันนี้ก็อยู่ที่ ประชาชนในพื้นที่นะครับเขาจะ เลือกท่านใดเข้ามาเป็นผู้บริหารของเขานะฮะ อีกหลายแห่งก็อย่างเทศบาลเมืองตำบลเมืองแกลงก็มีผู้แข่งขัน4ท่าน นะฮะอันนี้ก็ถือว่าแข่งขันสูงเหมือนกันก็อันนี้เป็นก็ที่จับตามองว่าเราเองจะได้ผู้บริหารที่ดีไหมอยู่ที่ประชาชนในพื้นที่นะครับที่เขาสนใจการเมืองและเข้ามาทำหน้าที่ในการเลือกนะผู้แทนของเขาเองนะครับ ส่วนในรถแห่หาเสียงที่ว่าเนี่ยกฎหมายเขาไม่ได้บอกไว้ แต่ว่ามันก็ต้องดูพรบเกี่ยวกับ ที่อำเภอปกครองด้วยแหละ ว่าไม่ใช่ไปหาเสียงที่คืนที่12รถแห่ ลูกเด็กเล็กให้นอนหลับมันไม่ได้นะฮะก็ดูพอประมาณจะ2 ทุ่ม 2 ทุ่มอะไรแล้วหรือไม่ก็แล้วแต่สะดวกทันเดแห่ธรรมะสำคัญคะแนนเสียงจะมาตามนั่นไส้ไม่เลือกเลยนะใช่ไหมสำคัญ
โฆษก
ที่โฆษกเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ห้ามนะแต่ว่าห้ามเสียขณะปฏิบัติหน้าที่เช่นเป็นโฆษกอยู่งานเงินศพเนี้ย เบอร์โทรหรือมันเข้าข่ายหาเสียงแหละหรือไม่ก็ไปพูดเลยฉันเบอร์นี้เบอร์นี้ในรายการ คือทำหน้าที่ได้แหละนะ
ถัดมาค่ะ เราก็ต้องยื่นกับผู้มีสิทธิเลือกตั้งมือต่อมือนะคะ
อย่างนี้ไม่ใช่ว่านั่งรถ
ห้ามใช้ถ้อยคำรุนแรงก้าวร้าวหยาบคายหรือปลุกระดมในการหาเสียงค่ะและสุดท้ายค่ะงดการช่วย
จะไม่รับซองนะแต่ว่าจะทำกล่องบริจาคไว้ข้างๆแหละให้คนที่มาทำบุญเอาซองไปมอบให้โรงพยาบาลโดยตรงให้เจ้า
ในช่วงหาเสียงค่ะสามารถหาเสียงได้ตลอด เว้นแต่จะสร้างความรบกวนกับผู้มีสิทธิเลือกตั้งหรือชาวบ้านซึ่งอาจจะเกิดการร้องเรียนได้
วันเสาร์6 โมงเย็นก็ต้องเลิกแล้วหาเสียงไม่ได้แล้ว ป้ายก็ไปติดเพิ่มไม่ได้ ป้ายเก่าไม่ต้องออกนะ พอดีไปออกเทศบาลคงออกให้แหละเก็บทิ้งหมด นะ ท่านก็เก็บไปมันมีประเด็นกันนะบอกว่าโพสต์ในแชร์ในเฟซบุ๊กว่าใครอยากได้ป้ายเอาไปใช้ได้เลยผมให้มาตัด เป็นประเด็นนะอย่าไปทำอย่างนั้นนะ ป้ายประโยชน์มีทรัพย์เป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งนะไม่ใช่เอาใครอยากได้ก็เอาไปเลยฉัน
ครับ สอบถามนิดหนึ่งนะครับก็คือเกี่ยวกับการเดินหาเสียงนะครับนับจากวันนี้ไปจนถึงวันที่ก่อนวันที่ 10 พฤษภาคมนะครับเพราะว่าวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมเป็นวันเลือกตั้งนะครับ ในการดำเนินการหาเสียงนะครับ โดยการใช้รถของผมเนี่ยใช้รถส่วนตัวเพราะว่าผมเป็นผู้สมัครอิสระนะครับใช้รถส่วนตัวติดป้ายอะไรต่างๆที่รถนะครับเครื่องเสียงเองอะไรเองจ้างเขาติดตั้งประกอบให้แต่เป็นเครื่องเสียงของตัวเองนะครับอันนี้ก็ทำได้ถูกต้องไหมครับ ทำได้นะเสร็จแล้วจากนี้ไปจนถึงก่อนวันที่ 10เนี่ย ในการหาเสียง นะครับในข้อกฎหมายที่ดูในนี้ ไม่เกิน 18 นาฬิกา ถูกต้องใช่ไหมครับนะครับ
ระยองนะครับก็มี เทศบาลนะครับที่ ต้องมีการจัดเลือกตั้ง 30 แห่งนะฮะ เทศบาลของเราเนี่ยก็ปรับฐานะหลายแห่งนะครับเช่นเทศบาลนครระยองเทศบาลนครมาบตาพุด เทศบาลเมือง บ้านฉางเทศบาลเมือง เนินพระเทศบาลเมืองนิคมพัฒนาแล้วก็เทศบาลเมืองมะขามคู่ ที่เหลือเป็นตำบลนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมีผู้สมัครประมาณ980 กว่าคนนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นการประชุมชี้แจงผู้สมัครทุกท่านนะครับ ซึ่งเราจัดเป็นทั้งหมด สองสายนะฮะทั้งหมด4รุ่น เพื่อให้ผู้สมัครแต่ละคนเข้าใจบทบาทหน้าที่ของเขาที่ต้องดำเนินการแล้วก็การหาเสียงให้เป็นไปตามระเบียบของกกต.นะครับ แล้วก็การค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งเนี่ยแต่ละท่านเนี่ย ว่ามีเท่าไหร่อย่างไรนะครับการติดป้ายหาเสียงการหาเสียงอย่างไรที่ถูกกฎหมายหรือการเกี่ยวกับข้อห้ามความผิดเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้งต่างๆที่ผู้สมัครต้องรู้แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์นะครับซึ่งเราต้องให้เขารับทราบด้วยว่าเป็นข้อมูลในการที่ดำเนินการในการหาเสียงต่างๆนะฮะ คืออยากฝากถึงผู้สมัครนะครับว่าการหาเสียงเนี่ยนะครับก็ท่าน ทำให้ถูกกฎหมายเลือกตั้งนะครับไม่มีการนำสินจ้างใดๆที่จะไปแสวงหาในการหาเสียงนะฮะไม่ว่าจะเป็นการจ่ายตังค์หรือการมอบประโยชน์ใดๆให้แก่ผู้มีสิทธิ์ตั้งเพื่อจูงใจผู้ให้เลือกตัวเองนะฮะซึ่งเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับซึ่ง <coughs> การเลือกตั้งครั้งนี้ เราเองอยากให้มันเป็นการเลือกตั้งที่ โปร่งใส ยุติธรรมแล้วก็เป็นธรรมกับทุกฝ่าย ซึ่งวันนี้เป็นการ เหมือนกับกติกามารยาทในการเล่นกีฬานะครับ คือผู้เล่นก็ต้องมี แนวคิดแล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับกฎกติกามารยาทต่างๆ แล้วก็เป็นการ ผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยมาพูดคุยกันนะฮะว่าเราจะหาเสียงโดยที่เป็นไปตามกฎหมายนะครับ ไม่เอาเปรียบ แล้วก็เป็นญาติพี่น้องกันทั้งนั้นเลยในพื้นที่นะซึ่งเราเองอยากให้เกิดการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ไม่มีเรื่องร้องเรียนร้องคัดค้านในการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ แล้วก็การแข่งขันให้เป็นแบบโดยธรรมนะครับ และอย่างหนึ่งก็อยากฝากถึงท่านผู้มีสิทธิเลือกตั้งในพื้นที่นะครับ ก็อยากให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งมาใช้สิทธิเลือกตั้งให้มากมายนะครับ ให้ถล่มทลายนะครับ เพื่อเลือกคนดีที่เข้าไปทำงานแทนเขาในบ้านเมือง ไม่ว่าเป็นผู้บริหารเป็นนายกเทศมนตรีนะครับ หรือเป็นนายกเป็นสมาชิกสภาเทศบาล นะครับทำบทบาทให้ถูกต้องแล้วก็อย่าให้มีการซื้อสิทธิขายเสียงที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ เนี่ยอย่างท้องถิ่นนะครับ แต่ละแห่งไม่เหมือนกันนะฮะเพราะระยองเนี่ยมี เทศบาล3แห่งที่เลือกนายกไปแล้วนะครับ บ้านเพนะฮะเทศบาลเพเลือกนายกไปแล้ว แล้วก็เทศบาลแกลงกระเฉดนะครับเลือกไปแล้ว แล้วก็เทศบาล จอมพลเจ้าพระยานะครับ ที่เหลือก็จะเลือกนายกพร้อมกับสมาชิก ประเด็นว่า เราเอง วาดหวังว่าการเลือกตั้งครั้งนี้อยากให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งมาใช้สิทธิ์ให้มากที่สุด อย่างน้อยสัก 65% ขึ้นไปนะครับ ก็จะถือว่า เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงอยู่ แต่ว่าน่าจะทำได้นะครับต้อง อยู่ที่การรณรงค์และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบข้อมูลนะฮะว่าเขาต้องเลือกคนที่เรารัก เลือกคนที่ต้องใช้นะฮะให้บริหารบ้านเมืองให้ได้นะครับ